สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาชมหน้างานสักนิดหน่อยนะครับ แต่เราถึงขั้นตอนของงานสีคือเก็บสีรอบที่สองรอบที่สามพอดี ในส่วนของ Enjoy Home Phase แปด หลังที่หนึ่งและก็หลังที่สองตามผัง และทีมงานเราสอบถามมาเกี่ยวกับงานสีพอดี ทีมงานลูกศิษย์สอบถามมาเกี่ยวกับงานสีพอดี ผมก็เลยนึกได้เฮ้ยอย่างนั้นเราพูดเรื่องสีสักนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่จะพาไปดูหน้างาน เลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยน มีภาคสองด้วยนะนะครับอ่าทักทายกันมาหน่อยครับผม ท่านใดที่ฟังอยู่นะครับที่ดูอยู่ทักทายกันมาหน่อยครับเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าครับ ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านในขายดีหนึ่งปีร้อยล้านนะครับวันนี้น้องบอสน้องเบสยังไม่ได้มาเพราะมีการบ้านมีภารกิจนิดหน่อย ถ้าเสร็จเร็วและยังไม่ค่ำก็จะกลับไปรับมาเพราะเดินทางเพียงแค่สองนาที คือเราต้องการที่จะให้เขาออกกำลังกายด้วยตอนเย็นๆเรามีแป้นบาสหน้าสถาบันให้ลูกชายสองคนออกกำลังกาย สุขภาพจะได้แข็งแรง นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาปกติก็จะมาด้วยกัน เลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนนี่งานรั้วของเราเริ่มที่จะทาสีรองพื้นนะเริ่มที่จะทำความสะอาด นะครับให้มันดูดีขึ้นมาแต่จะต้องทาสีจริงอีก แล้วก็มีการตัดสีคาน นะครับคานล่างแล้วก็ไอตัวคานทับด้านบนแล้วก็เสาโชว์ เสาโชว์รั้ว ก็ดู สว่างขึ้นมาเยอะดูสวยงาม เสาโชว์ลงจากรถด้านหน้า เห็นไหมครับมองเห็นไหม เริ่มจัดสีเข้าไป ก็ดูสบายตาดีนะครับ ดูสบายตาดีสีมันจะเข้มกว่าเฟสที่มันผ่านมา แต่ก็ดูโอเค ดูกลมกลืนกับสีอื่นดี แต่ก่อนหน้าที่จะได้สีที่ลงตัว ก็มีสีที่เราเทสที่เราลองผิดลองถูกที่เราแคนเซิล แก้ไขบ้างเป็นเรื่องปกติครับ วันนี้ทีมงานที่น่ารักของเราก็สอบถามมาเกี่ยวกับสีเราก็เลยอยากที่พูด กระบวนการขั้นตอน ของ สีบ้าน นะครับโทนสีรูปแบบที่เราเลือกใช้ นะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะ เราต้องตั้งหลักให้ดีก่อน เราทำธุรกิจครับ เราสร้างบ้านขายครับ เราไม่ใช่สร้างบ้านในฝันที่เราอยากที่จะอยู่เองเพียงคนเดียวจำไว้ ดังนั้นมันจะต้องอยู่ในเทรนอยู่ในตลาด ข้อมูลพวกนี้ต้องเกิดจากการที่เราสำรวจตลาด เกิดจากการที่เราดูแบบบ้านอื่นๆนะครับ ดูเทรนในช่วงเวลานั้นๆ ผสมผสานลงตัวจนกลายเป็นแบบบ้านอย่างที่เรา โชว์ผลงานออกมาครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึงวันนี้ก็ คืบหน้า ในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่โอเคสมบูรณ์เท่าไหร่ถ้าสวยๆเนี่ยจะเปิดไฟโชว์แล้วก็มีสีใหม่ ลงตัวแล้วเราจะเห็นภาพ นะครับเราจะเห็นภาพบางครั้งเราจะไม่ได้ทาสีบางทีเราก็รู้สึกว่าไอ้ตัวที่เราเอามาใส่เนี่ยมันจะไปด้วยกันได้หรือเปล่าเหมือนอย่างเหล็กรั้วระแนงที่เราทำนะครับ เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วที่เรา เสริมเข้ามาที่เราแทรกเข้ามาเนี่ยเดิมทีเราตั้งใจอยากที่ทาสีขาว แต่เราขอดูสีรั้ว นะครับสีบล็อกช่องลมก่อนว่าพอทามาตัดมาแล้ว มันจะโอเคไหม ไม่งั้นพอทาหลายๆอย่างหลายๆจุดกลายเป็นมันลายตาจนเกินไป ตอนที่ยังไม่ทาสีเรายังมองภาพไม่ออก แต่พอทาเราก็จะเห็นแนวโน้มว่าโอเคถ้าตัดตรงนี้โอเคแค่นี้ก็สวยแล้วไม่งั้นมันจะกลายเป็นเลอะเกิน นะครับทีมงานแล้วก็สอบถามมาจะมีการตกแต่งผนังต่างๆเอาสีไปตัดมันจะดูโดดเด่นไหมหรือว่ามันจะดูลอยๆจนเกินไปหรือจะกลายกลายเป็นว่าดูเลอะไปเลย นะครับ เราก็จะต้อง อ่าปรึกษาคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ในด้านนั้น สายตา นะครับมุมมองประสบการณ์เขาก็จะมีมากกว่าเรา นะครับเลือกสีผิดเลือกสีบ้านนะเลือกสีผิดเลือกสีบ้านผิดชีวิตเปลี่ยน นะครับข้อหนึ่ง เราจะต้องออกแบบก่อนอันดับแรกจะต้องออกแบบรูป สาม ดี หรือว่าสามมิติออกมาก่อน เราถึงจะรู้ว่าโทนสีประมาณไหนที่เรา โอเค นะ โทนสีประมาณไหนนะครับ ที่ตรงตลาดในพื้นที่ของเรา ตรงกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ของเรา ให้เขาออกแบบมา กระบวนการขั้นตอนการออกแบบ สาม ดี การเขียน สาม ดี ต้องคุยกันให้เคลียร์นะ เพราะกว่าที่จะได้สีที่สวยงามลงตัวถูกใจเราการตกแต่งงานสถาปัตย์ต่างๆโดยภาพรวมออกมาแบบโอเค ได้เวลาที่จะทำการตลาดแล้วได้เวลาที่จะโชว์แล้วเราจะต้องคุยกับคนที่เขาออกแบบ คนที่เขียน สาม ดี ให้ชัดเจนว่า แก้ไขได้กี่ครั้ง นะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะบางคน เรื่องนี้ต้องคุยให้ชัดเจนว่าแก้ไขได้กี่ครั้งงานที่ว่าราคานี้ นะครับเพราะก่อนที่จะถูกใจผมเพราะผมก็ประสบการณ์น้อยผมก็ยังไม่เคยทำตัวนี้มาเลยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างหลายจุด นะครับอันดับแรกเราออกแบบมาก่อน อ่าออกแบบมาจนโอเคสวยงาม ตามขั้นตอน นะครับเราจะรู้ว่าสีไหนประมาณไหนยังไงพออันดับที่สอง นะครับเราก็มาเทียบเคียงกับสีจริง เราไปตามห้างร้านต่างๆโดยเฉพาะร้านใหญ่ๆของเขานะ เขาจะมีเฉดสีให้เราดูละเอียดยิบเลย แบบใกล้เคียงกันเพียงแค่เบอร์เดียวนี่ นะครับแบบ ไล่ step เนี่ยโอ้โหเยอะมากๆจนว่าลายตานะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกตรงไหนดี คนขายเจ้าที่ นะครับที่ปรึกษาการขายที่เขามีประสบการณ์ เขาจะแนะนำให้เราได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็สามารถให้เขาดู สาม ดี ได้อ่าน้องพอดีของพี่ของเฮียรูปประมาณนี้มันน่าจะเข้ากับเฉดไหนเราอยากได้แบบซอฟต์ๆอ่าทันสมัยหน่อยนะไม่อยากแบบให้มันดูสว่างดูจ้ามาก เขาก็จะเทียบเคียงแล้วเขาจะดูให้จะแนะนำให้กับเรา แต่ถ้าเราเจอ ที่ปรึกษาการขายหรือว่า น้องๆนะครับไม่ได้มีความชำนาญอยากที่จะขายอย่างเดียวไม่ได้แนะนำลูกค้าอะไรเลย ก็อาจจะเลือกนานหน่อย ลองผิดลองถูกนานหน่อยเหมือนกันนะมีผลโดยตรงนะครับ นะครับข้อสองเราไปเทียบเคียงกับของจริง ไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองไม่รู้ นะครับ สาม ดี เนี่ยมันจะสวยแน่นอนเพราะมันมีแสงมีการตกแต่งอะไรแต่พอสีจริงเนี่ย เฮ้ยมันทำไมยังดูทื่อๆอยู่วะมันทำไมดูไม่ค่อยเข้ากันนะ แต่ในส่วนของเราเราจะต้องมององค์ประกอบอื่นด้วยเฮ้ยโอเคเพราะเรายังไม่ได้เปิดไฟ เฮ้ยเพราะเรายังไม่ได้ตัดกล่องด้านข้าง นะครับอ่าเพราะเชิงชายเรายังไม่ได้ตัดสี ไม่ใช่มองภาพเดียวพวกเราก็บอกว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ผ่านแก้ไขวนไปวนมาไม่จบสักที ก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดครับ ได้แก้ไขแน่นอนเฟสแรกหลังแรกของผม ต้องขอบคุณช่างสีนะที่เขาแนะนำดีมากๆเดิมทีผนังตกแต่งซ้อร่องที่ว่าอยู่ตรงจุดจอดรถอ่ะ คือผมจะทาสีเดียวเลย ไม่มีการชักร่อง อ่าทั้งๆที่มันมีร่องนะเราจะไม่ชักร่องเพราะเรายังมองภาพไม่ออก ช่างเขาก็แนะนำว่าเฮียน่าจะชักร่องนะเป็นสีเดียวกับเสาดีไหม ทาสีเทาๆแล้วก็ชักร่องเป็นสีน้ำตาลเข้ม กล่องที่ตีโป่งออกด้านข้างเมื่อก่อนผมใช้สีส้มๆเพราะเราอยากให้มันลอยออกมาเลยโดดเด่นเลย พอทาไปกลายเป็นแบบ มันเหมือนบ้านที่เขาสร้างอยู่กันเองทั่วๆไปเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านที่สร้างขายอ่ะ อ่าดูแล้วมันยังไม่ อ่ากลมกลืน นะมันยังไม่มีมูลค่าเท่าไหร่นี่ สีนี่หมายถึงรสนิยมหมายถึงมูลค่าหมายถึงตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ โดยเฉพาะคำว่าแบรนด์ สำคัญ สื่อได้หมดเลย ของเราคงสเต็ปของน้ำตาลเข้มแนวๆประมาณนี้ไว้ พอไปอยู่ที่ไหนเขาก็รู้ แล้วก็รูปแบบบ้านประกอบกันแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของรูปแบบบ้านคุณภาพงาน นะฮะ Enjoy Home ที่ขามทะเลสองเราอีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าหรือว่าคนในพื้นที่เขารู้ นะครับถึงว่าบ้านจะเป็นแบบใกล้เคียงกันอีกสิ่งหนึ่งที่เขารู้คือ ทำเล <coughs> มีทีมงานเขาบอกว่า ทำเลดีอย่างเงี้ย ไม่มีใครกล้าเลือกหรอกไม่มีใครกล้าพัฒนาหรอกมีแต่ Enjoy Home เท่านั้นแหละ <laughs> นะครับลูกค้าจะรู้ว่าถ้าทำเลดีๆที่ต้นทุนทุนต้นทุนสูงกว่าเจ้าอื่นหน่อยเนี่ยต้อง Enjoy Home นะครับแต่ก็ยังไปได้อยู่นะแต่ก็ยังไปได้อยู่ ย้อนกลับมาที่เลือกสีบ้านผิดชีวิตเปลี่ยน นะข้อสองเราต้องเทียบเคียงจากของจริง ไม่ต้องกลัวผิดแล้วครับไม่ได้แก้ไขแน่ๆอยู่แล้ว นะครับมันแก้ไขได้สีที่เราทาผิดไปเราสามารถแก้ไขได้นะไม่ใช่ว่าจะต้องจำใจฝืนทนทาสีนั้นไปจนเสร็จทั้งหลังไม่ใช่นะ มันแก้ไขได้ ไม่ได้เรื่องร้ายแรงอะไร นะครับ ไม่ลองไม่รู้ ข้อสามข้อนี้สำคัญมากๆเกี่ยวกับงานสี คุณจะต้องมีที่ปรึกษาครับ คุณจะต้องมีที่ปรึกษา อ่ามีรุ่นพี่ นะครับมีเพื่อนมีทีมงานมีครูมีโค้ช ที่เขาเคยมีประสบการณ์ ในการพัฒนาในการสร้างบ้านมาแล้ว ในการตกแต่ง ในการเล่นสีในการอะไรประมาณนี้มาแล้ว เหมือนอย่างทีมงานเราก็ปรึกษาผมได้ เพราะเราก็จะสามารถมองออกว่าตรงไหนมันไปด้วยกันได้ตรงไหนมันดูแล้วมันไม่โอเค นะครับเพราะเราก็ดูแบบบ้านมาเยอะสร้างบ้านมาพอสมควร มีข้อมูลในระดับหนึ่ง ก็ปรึกษากันได้ นะครับถ้าเราทำเองคนเดียวมันจะออกในออกไปออกไปเป็นเหมือนรสนิยมของเราอ่ะ มันจะสื่อถึงรสนิยมของเราเพียงคนเดียว แล้วมันจะดูแบบแปลกๆดูแบบมันยังยังไงอยู่อ่ะ อ่าเหมือนยังมันมันยังไม่ใช่ตลาดเข้าใจไหมครับ เหมือนยังอยู่ในความชอบในความหลงใหลของเราเพียงคนเดียว บางครั้งท่านเจ้าของโครงการลืมเราพยายามที่จะแสดงตัวตนของตัวเองมากจนเกินไปพึงระวังเรื่องนี้นะ พึงระวังเรื่องนี้ อย่าเพิ่งแสดงตัวตนของตัวเองมากจนเกินไปในเรื่องของการตกแต่งในเรื่องของสีในเรื่องของความแปลกแหวกพิสดารอะไรพวกนั้น ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดสินใจลงทุนเกิดจากข้อมูลที่เราได้สำรวจตลาด ดูโครงการอื่นรู้กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้ว นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเติบโตแล้วโอ้โหมีทุนเยอะแล้วอยากที่จะสร้างบ้านเฟสนี้เป็นเฟสที่บ้านในฝันที่ฉันอยากจะทำอยากที่จะแปลกๆสุดๆเลย อันนั้นไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน นะ แต่ตอนนี้ โฟกัสที่ความเร็วโฟกัสที่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราก่อน โอเคนะครับขอให้ทีมงานเราทุกๆคนเลือกสีบ้านตรงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเลือกสีแล้วลูกค้าเห็นแล้วโอ้ชอบสวยงาม นะครับฝ่ายอีกหนึ่งอย่างพอ พอผมมาสัมผัสหน้างานสัมผัส กับผลงานที่เราสร้างที่เราพัฒนาตลอด มันมีความผูกพันนะ มันมีความผูกพันมันรู้สึกดีแล้วเรารู้เราเชื่อมั่นจากภายในจริงๆว่า ของเราดี พอเราเชื่อมั่นจากภายในจริงๆด้วยว่าของเราดี ยังไงก็ขายได้ยังไงก็ขายหมด แต่เราจะเชื่อมั่นคือเราจะต้องเอาตัวเองมาอยู่กับมันมาเรียนรู้กับมันมาใส่ใจมัน ตรงไหนไม่ดีพัฒนาแก้ไขให้มันดีแล้วเราจะรู้ด้วยจากภายในจริงว่าเราตั้งใจทำให้มันดีจริงๆไม่ใช่ทำแบบลวกๆพอเราทำแบบลวกๆมันจะค้านจากภายในของเราว่าเฮ้ย มันดีจริงเปล่าวะเราจะมั่นใจในการขายหรือเปล่า มันจะเป็นอารมณ์นี้นะ นะครับ พาไปชมหน้างานกันครับดูสีสักหน่อยนึงแล้วก็ไปดูภายในว่าตอนนี้มีงานอะไรคืบหน้ากันบ้าง ข้อดีของการอยู่ในพื้นที่ จับจองหน้าน้ำในพื้นที่ ก็อย่างนี้แหละครับไลฟ์วันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้เดินทางมาไม่เกินสองนาทีถึงหน้างานแล้ว ถ้าลูกค้ามาตอนเย็นๆอย่างนี้เราสามารถปิดการขายได้เองเลย คุยกับลูกค้าได้เองโดยตรง นี่ก็คือจุดด้อยอีกจุดหนึ่งที่ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่คาดไม่ถึงนะ คือเราเลือกพื้นที่ที่เราอยู่ไกลจนเกินไป แล้วลูกค้ามาเขาไม่ได้มาบอกเราล่วงหน้านะบางบางคนเขาขับรถมาปุ๊บโอเคแล้วก็แวะดูอยากที่จะถามก็ไม่รู้จะถามใครแล้วแล้วเขาก็เลยไปดูโครงการอื่นไปเจอเจ้าของโครงการพอดี เขาก็เลยถูกปิดการขาย ที่โครงการอื่น เห็นไหม นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับพิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมาสองร้อยเมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยางนี่เลยนี่รถผ่านสัญจรตลอด เนี่ยมีแปดทับหนึ่งกับแปดทับสองนะเปิดให้จองแล้วนะครับ แจ้งราคานิดนึงราคา สองจุดสี่เก้า ล้านบาทบ้านสวยๆที่เราเห็นอยู่สามห้องนอนสองน้ำหนึ่งห้องครัวขนาดใหญ่มากๆแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกแบบโปร่งโล่งสบาย นะครับมีเฉลียงหน้าบ้านมีที่นั่งหน้าบ้านสองที่จอดรถขึ้นไป นะครับ ช่วงนี้ลดหนึ่งแสนลดหนึ่งแสนแล้วก็มีของแถมเพียบ นะครับฟรีทุกค่าใช้จ่าย วันโอน จองเพียงแค่ ห้าพัน บาทนะครับ จองเพียงแค่ ห้าพัน บาท เริ่มทาสีรองพื้น รั้วด้านหน้ามันก็ขึ้นมาอยู่นะขนาดแค่สีรองพื้นนะครับยังยังทานนวลๆอยู่นะยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตัดคานบนคานล่างแล้วก็ตัดเสาอีก เป็นสีอ่า อะไรล่ะ สีน้ำตาล เป็นสีอ่าเทาอ่อนเทาอ่อนเทาอ่อนๆนะฮะ นี่เสา เสาโชว์ด้านหน้า เสาโชว์โรงจอดรถ สีน้ำตาลเข้ม สรุปแล้วของเรามีเสาโชว์สี่ต้นนะครับโรงจอดรถสองต้น เฉลียงหน้าบ้านอีกสองต้น งานสียังไม่เสร็จนะครับงานสียังไม่เสร็จ ส่วนด้านในเนี่ย เป็นสีที่เราตัดขึ้นมาเฉยไม่ใช่เสาโชว์นะเป็นสีที่เราตัดขึ้นมา ตัด จุดจอดรถนะครับเป็นสีที่เราตัดขึ้นมา หนึ่งสองสร้างบนเนื้อที่ห้าสิบสามตารางวานะครับ ห้าสิบสามตารางวา เวลาที่ท่านเจ้าของโครงการไลฟ์ หน้าโครงการของตัวเราเองลูกค้าก็ผ่านไปมาตลอดเวลาเขาก็เห็นด้วย นะครับเขาก็เห็นด้วยว่าโอเคเขามีการประชาสัมพันธ์มีการทำคอนเทนต์ต่างๆลูกค้าก็สามารถติดตามกันได้ ลูกค้าบางคนค้นหานะครับสอบถามชื่อโครงการค้นหาแล้วเขาก็ไปติดตามเขาเองนะ เพราะเราเราใส่พลังเราใส่ชีวิตให้กับหน้างานของเราไง เราคือคนแรกนะครับจำไว้เลยนะ เราคือคนแรก ที่จะต้อง ใส่พลังให้กับโครงการของเราให้กับโปรเจกต์ของเราอย่าให้มันหงอยมันเหงานะครับอย่าให้มันหงอยมันเหงานะและห้ามรอ คนอื่นมาทำแทนเป็นอันขาด ห้ามรอคนอื่นมาทำแทนเป็นอันขาด จะมีบัว บัวตรงเสาโชว์ด้านหน้าด้วยโอ้โหติดรายละเอียดหลายอย่าง รายละเอียดที่ว่านี่คือต้นทุนที่เพิ่มทั้งหมดเลยนะ <laughs> นะฮะ นะฮะ อ่าเป็นกรอบ มีมิติเข้าไปนะครับมีมิติเข้าไป ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดโชว์สองหลังนี่แหละ ถ้าจะให้สวยงามนะเราจะต้องพัฒนาสาธารณูปโภคด้านหน้านี้สักหน่อยนะครับ พัฒนาสาธารณูปโภคด้านหน้านี้สักหน่อยบางบางช่วงก่อนแค่หลังหนึ่งหลังสองก่อน พอลูกค้าถ้าเข้ามาก็สามารถจอดรถหน้าบ้านได้แล้วก็ชมบ้านสวยๆได้เนี่ยมันจะลงตัวมากๆแต่ในส่วนของการพัฒนาสาธารณูปโภคก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง ว่าจะประมาณไหน ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาเพิ่มนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาเพิ่มคราวนี้หลังที่หนึ่งก่อน ส่วนหลังที่สาม สี่ ก็จะมีงานรั้วงานเทคานรั้วก่อนหน้านี้ก็เท footing รั้ว นะฮะ ทำรั้วระบาดแล้ว แล้วด้านหลังก็กำลังทำกำแพงกันดินอยู่ นู่นกำแพงกันดิน เนี่ยงานรั้ว สามถึงหกจะห้าสิบเจ็ดตาราง วา สวัสดีครับคุณสิริชาพักพี่โอคุณพิธิพัฒน์คุณเมปียาคุณนัท สบายดีนะครับ นี่เทคานรั้ว ถ้าสังเกตดูนะตามคอน อีกแป๊บเดียว ก็ก่อ นะครับเทคานบน แล้วก็ฉาบเร็วมากๆแป๊บเดียว สองหลังเลย สองหลังเลยในส่วนของเรา ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ ลงทุนก็ต้องมาบริหารจัดการว่าเฮ้ย ทีมงานช่างของเราที่มีอยู่ประจำเนี่ย งานเขาเหลืออะไรอีกบ้าง ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ยังไง มันจะทิ้งช่วงไหมหรือว่าเขาจะทำอะไรต่อได้บ้าง นี่คือต้นทุนทั้งหมดนะครับที่เราจะต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะขยับทีนึงเนี่ยมีแต่หกหลักหกหลัก <laughs> นะ นี่ก็คือบริเวณที่เราถมเพิ่มก็เป็นแปลงที่ห้าที่หกต่อไปแปลงที่เจ็ดยังไม่สุดนะครับแปลงที่เจ็ดยังไม่สุดนะ การถมดินเราสามารถทยอยถมได้นะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องถมในคราวเดียวกันทั้งหมดนะ ทยอยถมได้ แล้วก็ทยอยถม ด้านหลังก็เป็นกำแพงกันดิน กำลังทำกำแพงกันดิน นี่คาน คานกำแพงกันดินโคตรใหญ่ ครับคานกำแพงกันดินที่ทำ ใหญ่มาก โน่น ที่เฟสแปด กับเฟสห้าจะติดกัน เป็นที่ที่สวยมากๆทำเลดีมากๆด้านหลังเขาสร้างบ้านขายเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็จะเข้าอีกทางหนึ่ง เข้าอีกทางหนึ่ง เห็นไหม Enjoy Home มาทำให้การ พัฒนาเพิ่มมากขึ้นทวีคูณ มาทำให้ราคาที่ขึ้นมหาศาล <laughs> นะฮะ ที่เฟสแปดกับเฟสห้าติดกันสวยมากๆโดยส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับอยากที่จะมี สักสองไร่ แล้วก็สร้างบ้านส่วนตัวนะโอ้โหมันจะอลังการมากๆเลย เพราะถนนเส้นนี้รถผ่านพอสมควรแต่ยังไม่วุ่นวาย นะครับแล้วก็ไม่ได้อันตรายอะไรเลย ห่างจาก ลานอเนกประสงค์หรือว่าจุดศูนย์กลางประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองนะครับจากจุดนี้ไป ภาพรวมของ Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรายืนอยู่นี้เราก็จะมองเห็นเฟสห้า ติดกันจะเป็นเฟสห้า เฟสห้ามีเจ็ดหลัง เจ็ดหลังในวันหนึ่งแทบจะไม่มีรถเข้าออก ออกตอนเช้านิดนึง ตอนเย็นกลับมาถนนกว้างเจ็ดเมตรจึงน่าอยู่มากๆน่าอยู่มากๆลูกค้าทุกคนที่มาเห็นคือเขาจะชอบเฟสห้าเพราะเฟสห้าแต่ละแปลงนี่คือเจ็ดสิบตารางวาขึ้นไป เขาจะชอบ กว้างมากๆเฟสห้า ภาพรวมประมาณนี้นะครับผม หลังคารออีกนิดนึงรออีกนิดนึง นะครับ ใกล้จะ confirm มาแล้วใกล้จะ confirm มาแล้ว <laughs> หลังคาลอยอีกนิดนึง ประมาณนั้นหน้างานเราวันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปรับน้องบอสน้องเบสมาออกกำลังกายสักครู่เพราะว่าผมมาก่อนเขาไงเมื่อกี้เนี่ย เขามีการบ้านนิดหน่อยตอนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้นนะท่านเจ้าของโครงการจะต้องเป็นคนที่ใส่พลังงานที่ดี นะครับให้กับโครงการของตัวเราเอง นะฮะ บ้านที่เราขายอยู่ตอนนี้หลังหนึ่ง สองจุดสี่เก้า ล้านบาท Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ สามห้องนอนสองน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกสองที่จอดรถขนาดใหญ่ ฝากด้วยนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ดหรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า ท่านใดที่สนใจสัมมนาสดรีบๆตัดสินใจเลยนะเหลืออีกเพียงแค่ห้าที่นั่งเท่านั้น Super วี พี คอร์สสอนใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด สิบ สิบเอ็ด กันยายนนี้เจอกัน นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ดหรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะต้องเปิดไฟเร็วหน่อยแล้วก็ถ่ายรูป ถ้าเปิดมืดไปถ่ายรูปมาท้องฟ้ามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคนะครับผม